ที่ชาติที่แล้วไหมคะใช่จ้ะกายนี้คือกรรมเก่า ผมมีครอบครัวเป็นคริสเตียนมีวิธีอย่างไรให้พวกเขาเข้าใจถึงสัจจะความจริงบ้างครับอธิบายดิ เราอยากให้เขาเข้าใจสัจจะความจริงเราก็ต้องอธิบายสัจจะความจริงให้เขาเข้าใจ พระบรมสารีริกธาตุเป็นกระดูกของพระพุทธเจ้าจริงไหมครับกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หากพ่อป่วยเป็นโรคร้ายแรงเราเปิด ไม่ให้ท่านรู้ เราปิดไม่ให้ท่านรู้เพราะกลัวท่านทำใจไม่ได้อาการทรุดเราทำถูกไหมครับ ตอนนี้เราพิจารณาเองแต่เราอย่าโกหก แค่นั้นเองแต่เราต้องสอนให้เขาเตรียมตัวตายนะ เราเนี่ยสามารถปิดบังโรคภัยไข้เจ็บไม่บอกแก่เขาได้แต่เราต้องบอกสอนให้เขาเตรียมตัวตายรอคอยการตายอย่างมีสติสัมปชัญญะ บอกเขาสอนเขา แต่อย่าโกหกเขานะถ้าเขาอยากรู้ต้องบอกเขา มีพระบอกว่าน้องสาวหนูไปติดสินบนไว้ ไม่รู้ใครไม่รู้เขาบอกถึงตายพอวันต่อมาไม่กี่วันน้องหนูตายจริง ตายเพราะอะไรล่ะน้องมึงน่ะ ตอบหน่อย อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของการตายสาเหตุการตายคืออะไรต้องใช้คำนี้ อ่ะพูดมาหน่อยสาเหตุการตาย ไม่ใช่ว่าป่วยใกล้ตายอยู่แล้วแล้วมึงก็ไปปรึกษาพระ พระก็เลยบอกว่าออกไปบนไว้ใกล้ตายแล้วแล้วต่อมาก็ตายมันก็สมควรแก่การตายเพราะมันจะตายอยู่แล้ว เออ แล้วมึงก็บอกพระแล้วไงว่าอ๋อเนี่ยตอนนี้กำลังอาการทรุดหนักอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู มึงว่าจะไม่ตายเหรอมันก็ตายได้นะก็อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู มันห้าสิบ ห้าสิบอยู่แล้วความเป็นกับความตายมันพอกันมันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า ไอ ซี ยู รู้ได้ไงครับรู้อะไรอีกอะ รู้ธรรมะพุทธเจ้าเหรอมึงก็หัดอ่านหนังสือซะบ้างสิไม่ใช่วันๆดูแต่หนังโป๊ ก็มึงวันๆดูแต่หนังโป๊มึงไม่อ่านหนังสือธรรมะบ้างอะมึงจะรู้หาอะไรล่ะ มึงมาถามกูแต่ว่ารู้ได้ไงรู้ได้ไงคำสอนพุทธเจ้าจริงไม่จริงมึงเลิกดูหนังโป๊ก่อนสิ เออหัดมาศึกษาธรรมะพุทธเจ้านะ เนี่ยแล้วมึงจะไม่ให้กูด่า มึงติดแต่ของที่ไม่ควรติดมึงเสพแต่ของที่ไม่ควรเสพสิ่งที่เป็นความรู้นะไม่อ่านมั้งหรอก อ่านแต่หนังสือโป๊ แล้วมึงจะรู้ได้ยังไงก็กูไม่อ่านหนังสือโป๊ไงกูเลยรู้กูอ่านหนังสือพุทธวจนะกูอ่านหนังสือตำราตำราคำสอนพุทธเจ้าอ่านพระไตรปิฎก มึงหัดอ่านในสิ่งที่เป็นประโยชน์บ้างสินี่ไงคำตอบว่าทำไมกูถึงรู้ทำไมมึงถึงยังไม่รู้ ก็เพราะมึงไม่อ่าน เออ ไอ้คนสันดานแบบมึงเนี่ยต้องเจอแบบกูนี่แหละ มึงเจอคนอื่นต่อแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้หรอก ทำไมอาจารย์ถึงรู้ธรรมะพุทธเจ้าเกิดทันเหรออ๋อพอดีว่า อาจารย์อ่านหนังสือมาจ้า นี่จ้าหนังสือที่อาจารย์ศึกษาพุทธวจนะคำสอนของพระพุทธเจ้า พวกเราลองไปซื้อมาอ่านกันดูนะจ๊ะนี่เป็นประโยชน์มากเลย ถ้าอ่านแล้วก็จะมีความรู้แบบที่อาจารย์มีความรู้จะสามารถบอกสอนแต่คนอื่นได้ พวกเราทุกคนช่วยกันอ่านนะจ๊ะเนี่ยไปหาเอาได้เลยนี่เล่มเล่มใหญ่ๆอย่างนี้นะอาจารย์ก็ค่อยๆอ่านไปวันละสองสามหน้า ค่อยๆอ่านไปแล้ววันหนึ่งเราก็จะเริ่มมีความรู้มากขึ้น ไม่กูไม่พูด กูจะพูดแบบเมื่อกี้นี่แหละ เพราะอะไรคนพูดกับมึงแบบเนี้ยมาเยอะแล้ว สันดานมึงก็ไม่แก้ เพราะฉะนั้นมึงลองเปลี่ยนดูบ้างเออเจอกูบ้าง เผื่อมึงจะเปลี่ยนได้บ้าง อ่ะพวกมึงมันได้รับคำพูดดีๆมาเยอะแล้วไงลองฟังแบบไม่ดีดูบ้างลองดูสักครั้งหนึ่งเนาะเออคนพูดกับมึงสอนธรรมะเนี่ยราบเรียบเป็นเสียงเดียวกันมาหมดกูเห็นสันดานมึงยังชั่วเหมือนเดิม มึงไม่ต้องมาบอกนะทำไมสอนธรรมะต้องสอนรุนแรงทำไมต้องด่าทอต่อว่า มึงฟังธรรมะมากี่ปีแล้วเป็นสิบปี มึงแก้สันดานตัวเองได้บ้างหรือยัง สันดานแขวะชาวบ้าน สันดานยุ่งเรื่องชาวบ้าน สันดานตำหนิติติงชาวบ้านสันดานแสดงความเห็นเรื่องชาวบ้านทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของมึง เลิกกันได้หรือยังจ๊ะยัง มึงต้องเจอกู ก็ในเมื่อกูพูดดีกันมาทั้งประเทศแล้วพระก็พูดดีกับมึงมาตั้งเยอะคนนู้นคนนี้ก็พูดดีกับมึงตั้งเยอะกูไม่เห็นมึงเปลี่ยนหาอะไรได้เลย งั้นกูไม่จำเป็นต้องพูดดี เพราะเท่าที่กูดูแล้วเนี่ย กูเจอมาแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยกูพูดดีๆมาก็ไม่มีใครเปลี่ยนเหมือนกันกูเปลี่ยนไปพูดอย่างนี้แหละ พอเวลากูพูดอย่างนี้ปุ๊บพวกมึงดันเปลี่ยนซะงั้นอะ เปลี่ยนเฉย เออเลิกทำซะงั้นอะ เพราะฉะนั้นมึงต้องเดินบ้างโดนบ้างมึงโดนไม้นวมมาเยอะแล้วมึงโดนไม้ไม้หน้าสามบ้าง นะ เอาตามนี้เนาะเออ ปอบมาเยอะแล้วเออ หมดเวลาปอบ ได้เวลาพิพากษา จากพวกมึงเมื่อก่อนนี่ ได้รับการแบบปลอบประโลมปลอบใจพูดธรรมะแบบเบาๆสบายๆเยอะแล้ว มากแล้วอ่า มึงได้เวลาเจอกูกระแทกได้แล้วอ่า เหมือนกูสมัยมูไง ใช้ธูปสามดอกธรรมดาไม่ได้ต้องใช้ธูปยาวเป็นศอกอ่าธูปเนี่ยนี่มึงต้องเจอแบบนี้ กูใช้สูตรนี้ เออเมื่อก่อนกูใช้ระฆังใบเล็กๆใช่ไหมนี่ใบเล็กๆแค่นี้ที่เขาตีกันนี่ใบแค่นี้จิ๋วเดียวทุกวันนี้กูใช้นี่ระฆังนี่ เอาไม่อยู่ เออเอาไม่อยู่ไงกูต้องใหญ่ขึ้นไง เมื่อก่อนก็พูดจาซอฟกูเห็นมีคนตัดคลิปส่งมาให้กูดูอาจารย์เสียงอาจารย์หวานมากเลย มีคนถามกูไงกูไปดูคลิปกูขำมากเลยกูนั่งอมยิ้มเลยกูแบบโอ้ยสมัยก่อนกูก็ดัดจริตตอแหลพอสมควรเหมือนกันนะนี่นะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันสร้างภาพไปช่วงแรกกูไปไม่เป็นไงไลฟ์สดใหม่ๆกูทำตัวจับจะหยิบจะจับตรงไหนดีเนาะตั้งโทรศัพท์ยังไงใส่เสื้อผ้าแบบไหนพูดจายังไง กูทำไม่เป็นไงกูก็ออกตอแหลตอแหลไว้ก่อนทำเสียงสุภาพสุภาพไว้แล้วกันกูเห็นไลฟ์โค้ชก็ชอบทำเสียงให้ดีกัน อาจารย์ชื่ออะไรคะอ๋ออาจารย์ชื่อเบียร์จ้า อ๋อ เป็นไงบ้างจ้าทุกคนสบายดีไหมมีความสุขกันดีเนาะวันนี้นี่เมื่อก่อนสไตล์กู เมื่อก่อนยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจานิ่มมานิ่งๆเลย มันจะไม่นิ่งเนี่ยเมื่อก่อนกูไม่รู้จักใครกูยังไม่รู้ด้วยซ้ำไลฟ์สดต้องทำยังไงแต่ทำตัวยังไง ทุกวันนี้กูเป็นไงล่ะ กูเต็มที่เลยเพราะอะไรเป็นตัวเองสุดๆสบายแล้วไงก้านโลกแล้วไงใหม่ๆเวลามึงทำอะไรอะมึงจะเงื้อเงื้อเงื่อนไปหมดอะลองผิดลองถูกใช่ไม่ใช่ดีไม่ดีเวลามึงเข้าไปอยู่ในบริษัทใหม่ๆมึงทำตัวยังไงดัดจริต สมัครงานใหม่ๆเข้าไปทำงานวันแรกโอ้ช่วยมาเดี๋ยวผมช่วยนะครับตรงนี้อ๋อช่วยยกมาเดี๋ยวผมยกให้ครับพี่ไม่ต้องครับโอ้ยไม่เป็นไรมีอะไรให้ช่วยไหมครับเดี๋ยวผมจัดแจงจัดการให้พูดครับพูดค่ะพูดจ๋าพูดจ้าทุกคำตหลังมาเป็นไงเออน้องพี่ช่วยน้องรบกวนช่วยยกอันนี้พี่หน่อยได้ไหมครับพี่ก็ยกเองดิผมเพิ่งทำงานมาเหนื่อยๆเห็นไหมมึงเริ่มออกสันดานแล้วลายเริ่มออกเห็นไหมจากพูดครับพูดขาเดี๋ยวนี้เป็นไงเอออันนั้นนั่นแหละเออใช่นั่นแหละเห็นไหมสันดานเริ่มออก เพราะอะไรก็ใหม่ๆมึงเหนียมไงมึงไม่รู้จักใคร ก็เหมือนกูเนี่ยแหละใหม่ๆตหลังมาเป็นไงกูรู้จักพวกมึงหมดแล้วกูก็ใส่ยับเลยกูจะมานั่งดัดจริตตอแหลเพื่ออะไร ในเมื่อตัวกูเองไม่ได้เป็นแบบนั้น เออนี่แหละร่างจริงกูเป็นแบบนี้แหละ รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ช่างหัวมึงไม่เกี่ยวกู เออกูไม่ต้องมานั่งสร้างภาพให้ใครมานั่งนับถือศรัทธากูนี่ มึงนับถือศรัทธากูมึงต้องนับถือศรัทธาในความเป็นตัวกู นับถือศรัทธาในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าที่กูสอน เออ กูจะมาสร้างภาพให้มึงทำไมมันไม่ใช่เรื่องจำเป็น กูฟังแล้วกูขำตัวเองมากเลยโอ้เสียงดัดจริตตอแหลมากกูฟังแล้วกูอยากจะกระโถนตีปากเลยแล้วเกิดว่าปากเป็นอะไรอ่ะ เออกูได้เห็นคลิปตัวเองเมื่อก่อนเนี่ยนะกูแบบอะไรเสียงเป็นอะไรอ่ะมันทำไมต้องเสียงอ่อนเสียงหวานขนาดนั้นนะกูอยากจะกระโถนตีปากตัวเอง เห็นแล้วรำคาญ มันดัดจริตเหลือเกิน เวลาไหว้พระถ้าไม่จุดธูปจะใช้ แอล อี ดี แทนได้ไหมครับได้หมดแล้วแต่เราเลย ถ้าผมจะเอารูปอาจารย์มาใส่กรอบห้อยคอผีจะกลัว จะกล้ามาหลอกไหมครับ ไม่กล้ามาหลอกมึงหรอก ไม่ใช่เพราะกูนะเขาไม่กล้ามาหลอกมึงเพราะมึงปัญญาอ่อน บางทีผีเนี่ยกูจะบอกให้ก็อาจจะกลัวความปัญญาอ่อนของมึงนะ ผีเนี่ยจะหลอกคนที่ปัญญาอ่อนพอประมาณ ถ้าปัญญาอ่อนมากไปเนี่ยมันจะไม่หลอกเพราะอะไร มันจะกลัวมึงแทน มันจะกลัวมึงหลอกมันกลับ เพราะฉะนั้นถ้ามึงจะเอารูปกูไปห้อยคอเนี่ย เออแล้วมึงหวังจะกันผีได้เนี่ยว่าผีจะหลอกมึงไหมออกมึงไม่ต้องกลัวเพราะผีจะไม่มาหลอกมึงแต่ไม่ใช่เพราะมันกลัวรูปกูนะ มันกลัวความปัญญาอ่อนมึง ก้าวขาไหนออกจากบ้านดีคะ แล้วแต่มึงเหอะอีเรื่องก้าวขานี่กูปวดหัวกระบาลเหลือเกิน ถ้ามึงไม่ก้าวมึงก็ตัดขาทิ้งซะจะได้ไม่ต้องมีขาให้มึงเลือก ไปโรงพยาบาลยันฮีแต่กูยันฮีอีกแล้วนึกอะไรไม่ออกเยอะเหลือเกินถึงยันฮีอีกแล้วไปผ่าตัดขาอืมตัดทิ้งซะไม่ต้องมีมึงจะได้ไม่ต้องตัดสินใจไงขาเป็นปัญหาในการที่จะเลือกก้าวขาขวาหรือขาซ้ายออกจากบ้านมึงว่าอันไหนดีวิธีการแก้ง่ายที่สุดคืออะไรรู้ไหมไม่ต้องมีขา เพราะถ้าไม่มีขามึงไม่ต้องตัดสินใจว่าจะก้าวขาไหนออกก่อนง่ายมาก เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็ชอบใส่หมวกเอ็นวิให้กูเหลือเกินอยู่นะ โกรธแฟนบ่อยเป็นเพราะเราหรือเป็นเพราะแฟนคะที่นิสัยไม่ดีมึงจ้า มึงเลย ผัวมึงน่ะปกติมึงน่ะผิดปกติ นี่วันนี้กูจะเข้าข้างผู้ชายบ้างนะที่ผ่านมากูด่าผู้ชายไม่ได้ด่าผู้หญิงเลยวันนี้กูจะด่าผู้หญิงบ้าง กูได้ด่าอีมนุษย์เมีย บางทีผัวมึงอยู่ดีๆมึงก็ไปด่าเขามึงก็ไปโกรธเขาทั้งที่เขาไม่ได้ทำหาอะไรแต่มึงคิดเองเออเองกระฟัดกระเฟียดไปเอง บางทีกูเนี่ยเป็นผู้ชายกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามึงโกรธอะไรกูกูยังงงอยู่เลยเนี่ย ขึ้นรถ กูนั่งอยู่บนรถขับรถพามึงไปกินข้าวมึงขึ้นรถมากูไปรับมึงกำลังจะไปกินข้าว นี่กูนั่งขวางคนขับนี่มึงนั่งข้างกูคือคนขับมึงหันหน้าออกอย่างนี้ ตลอดทางที่กูขับรถมึงหันหน้าออก หันไปไหนอะกูอยากจะเอากระโถนไปด้วยแล้วจะตีคอมึงให้หักหลุดออกจากหน้าต่างรถไปเลยมันเป็นอะไร มันปัญญาอ่อนแล้วนะมันจะงอนน้อยจงน้อยใจน้อยอกน้อยใจอะไรกันนักหนา ปัญญาอ่อน นี่แหละสันดานมึง รู้ตัวยังยัง บางทีกูยังงงด้วยซ้ำกูทำอะไรผิดกูไม่รู้ตัวแต่มึงไม่พูดมึงไม่พูดกูจะรู้ได้ยังไงปากมึงอมอะไรไว้เหยเดี๋ยวกูเอากระโถนตีให้มันหลุดออกมามึงอมไว้ทำหาอะไรมีอะไรมึงก็พูดออกไปสิ บางทีผัวนะเขารอมึงพูด แต่เขารอมึงพูดแต่เขาไม่รู้ว่ามึงจะพูดอะไรเขาไม่รู้มึงเป็นอะไรมึงอมอะไรไว้ในปากกูตีให้หลุดออกมาดีไหมเนี่ย มันอมไว้ในปากเก็บเหลือเกินอะ มึงพูดไปสิมันจะเป็นอะไรนักหนามึงจะเก็บทำไมมานั่งทำท่ากระฟัดกระเฟียด กูเคลี้ยงดูกระโถน อมเก่งเหลือเกินเดี๋ยวกูไปหกให้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเหรียญให้อมเดี๋ยวกูจะสั่งผัวมึงให้เอาเหรียญให้มึงอมแทน เออ มีอะไรไม่พูดอมพนำอยู่นั่นแหละให้มันคิดเองเออเอง แล้วมึงก็ไปโทษมันว่ามันสันดานไม่ดีแล้วมึงก็ไปโทษมันว่ามันไม่รู้อย่างนั้นไม่รู้อย่างนี้ไม่เห็นอย่างนั้นทำไมไม่เอาอกเอาใจทำไมไม่ทำอย่างนู้นอย่างนี้ กูไม่รู้กูจะพูดอะไรได้ก็กูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามึงเป็นอะไร อย่าว่าแต่รู้เลยว่ากูไม่รู้เป็นว่าอะไรกูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามึงโกรธกู สติ ปัญหาคู่มึงใช้ชีวิตคู่กันไม่ค่อยมีสติสัมปชัญญะน่ะ อะไรกันนักหนาก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมด นี่ทุกวันนี้กูเริ่มเดือดร้อนแล้วนะเรื่องครอบเรื่องครอบครัวนี้เรื่องเดือดร้อนมาหากูแล้วนะทุกวันนี้ เมื่อวาน เมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนเมื่อวันก่อนเมื่อเมื่อวานดิเมื่อวานเมื่อวานตั๊กบริบูรณ์มาหากูเรื่องเดียวกันเลย เรื่องเมียบ่น เมียไม่ออกจากบ้าน เมียไม่ให้ตังค์ มาถามกูเมื่อวานเนี่ยอัดคลิปอ่ะนะตั๊กบริบูรณ์ โดนกูด่ามันก็เมื่อวานนี้ เออ แต่เมื่อวานกูด่ามุมผัวเดี๋ยวพี่ใครว่าด่าเดี๋ยวมุมเมียเดี๋ยวมาให้กูด่าหน่อยสิเดี๋ยวกูจะด่าเมียบ้าง กูด่าไปแต่ผัวเนี่ยไม่ได้ด่าเมียเลยเนี่ย เออ เดี๋ยวกูจะด่าอีตัวเมียด้วยเดี๋ยวก่อน ทำยังไงถึงจะติดต่อกับแมวที่ตายไปแล้วได้คะคิดถึงจังโอ้ยมึงไปเลิกปัญญาอ่อนไป แหมติดต่อกับแมวที่ตายไปแล้ว ติดต่อกับคนมึงยังติดต่อไม่ได้มึงจะติดต่อกับแมวมึงติดต่อยังไงตอนมันเป็นแมวมึงยังคุยกับมันไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ มึงจะติดต่อยังไงวะ อุ้ยปัญญาอ่อนจริงๆมึงนี่นะ เดี๋ยวกูจะเอาแมวที่บ้านกูเนี่ยข่วนหน้ามึงเดี๋ยวก่อน จะได้เลิกปัญญาอ่อนสักที เดี๋ยวกูจะอีโมอีมีโชคอีมีชัยอีมีลาภสามตัวในลุมข่วนหน้ามึง เออจะได้มีสติสัมปชัญญะขึ้นมาสักที ตอนมันเป็นแมวมึงยังคุยกับมันไม่ได้ตายไปมันจะคุยกับมันยังไง แม่คิดถึงแมวขอวิธีติดต่อแมว โอ้ย คบกันมาเก้าปี แต่ก่อนเขาสนุกสนานเฮฮา ทุกวันนี้เหมือนคนไม่ยินดียินร้ายอะไรเขาเป็นอะไรคะเขาเป็นผัวมึงไง เขาจะเป็นอะไรก็เขาผัวมึงนั่นแหละเขาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเขาก็เป็นผัวมึงอยู่ดี เขาเป็นอะไรมึงไม่ควรมาถามกูมึงควรไปถามผัวมึงว่าผัวมึงเป็นอะไรไม่ใช่มาถามกูว่ากูไม่ใช่ผัวมึง เออมึงอยู่กันมาเก้าปีมึงไม่คุยกันเลยเหรอทุกวันนี้คือเลิกคุยกันแล้วหรือยังไง ฮะไม่คุยกันเลยสะกิดอย่างเดียว หรือยังไงเธอไม่คุยแล้วสะกิดสะกิดถึงเวลามึงปฏิสัมพันธ์กันแต่แล้วก็ต่างคนต่างอยู่เหมือนเดิมหรือยังไง มึงเป็นผัวเป็นเมียกันมาเก้าปีแต่ทุกวันนี้ไม่ยินดียินร้ายอะไรมันเป็นอะไรมึงก็เดินไปถามมาสิเธอเธอเป็นอะไรเหรอเธอคบกับฉันมาเก้าปีเธอพูดกับฉันได้นะเราเป็นผัวเป็นเมียกันนะนี่ไงคำว่ามันเป็นผัวมึง คำว่าเป็นผัวมึงคือมึงต้องคุยกับมันได้มึงเป็นเมียมันมันต้องคุยกับมึงได้ต่างคนต่างเป็นผัวเป็นเมียซึ่งกันและกันมึงต้องคุยกันได้ ไม่ใช่มึงมาคุยกับกูเพราะกูไม่ใช่ผัวมึงเมียมึงไม่ใช่เมียกู กลับไปนั่งคุยกัน โอ้ย กูอยากจะตายวันละร้อยรอบพันรอบ มึงเอาไปถามคนอื่นทำไมผัวมึงอยู่กับมึงนอนอยู่ด้วยกันกินอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอยู่กันมาเก้าปีแต่มึงไปถามคนนอกบ้าน มึงคุยกับมันเลยว่าเป็นอะไร มึงอย่าเอาเรื่องในบ้านออกไปคุยข้างนอก มึงไม่ต้องไปขอความเห็นคนอื่นเพราะไม่มีใครรู้ดีไปกว่ามึงเพราะมันผัวมึง เพื่อนมึงกูมึงใครก็ตามที่มึงไปปรึกษาเขาไม่ได้เป็นเมียมัน มึงเป็นเมียมันมึงมีสิทธิ์ถามมัน มึงเข้าใจมันดีกว่าใคร ใครจะมาเข้าใจผัวมึงดีได้ดีกว่ามึง ใช่หรือเปล่าแล้วมึงจะเอาเรื่องผัวมึงไปคุยกับคนอื่นทำไมมึงต้องคุยกับมันเอง กูอยากจะดมยาดมมากเลยวันนี้ และประเด็นคือไม่มีกลิ่น จมูกไม่ได้กลิ่น เนี่ยไม่มีกลิ่น แล้วกูดมยาดมไม่ได้ถ้าวันนี้กูเป็นลมกูกูตายเพราะจมูกกูไม่มีกลิ่นอะไรเลยตอนนี้กูดมกลิ่นจะไม่ได้กินขี้กินเยี่ยวกูก็ไม่ได้กิน ยาดมยาหม่องยามงยาหอมอะไรทาไปกูไม่ได้กลิ่นหาอะไรเลยวันนี้ ไอ้พวกอะไรไอ้พวกพิมพ์ไร้สาระใน YouTube มึงช่วยกรุณาไสหัวออกไปเดี๋ยวกูจะบล็อกมึงนะ เดี๋ยวไอ้ประเภทเตือนเราไม่ฟังนี่นะเดี๋ยวกูจะบล็อกนะกูบอกก่อนนะ อาจารย์จัดฟันทำไมยึดในรูปลักษณ์สังขารหรือว่ามีปัญหาสุขภาพฟันกูเนี่ยจัดฟันมาจะสิบปีแล้ว กูยังจัดไม่เสร็จเลยกูจะจัดถอดๆอยู่เนี่ย เออกูจัดมานานแล้วเออ แล้วมึงจะให้กูถอดทำไมล่ะกูจัดก่อนหน้ากูจะมาปฏิบัติธรรมกว่าก่อนก่อนกูจะมาโกนหัวก่อนกูจะรู้ธรรมอีกกูจัดมาก่อนแล้ว เออ กูก็จัดให้มันเสร็จไปสิมันมีปัญหาสุขภาพฟันนี่แหละ อีกไม่นานก็เสร็จแล้วกูกำลังเร่งหมออยู่กูนี่หมดเงินไปกับฟันเยอะมากเพื่อที่จะให้มันเสร็จเร็วๆเพราะกูอยากจะถอดใจจะตายหาตายจะตายหาแล้วเนี่ย กูไม่อยากจะใส่แล้ว เมื่อวานตั๊กบริบูรณ์มาแล้วมันเจอหน้าอาจารย์โอ้ยอาจารย์ยังเด็กอยู่เลย แล้วอาจารย์ก็ยิ้มแล้วแล้วมันก็บอกโอ้ยอาจารย์จัดฟันด้วย แล้วก็พูดว่าคนตื่นธรรมแล้วมาขำ มันคิดว่าคนสอนธรรมะมันต้องแบบแก่ๆไงเออ ทำแท้งบาปไหมครับบาปจ้าการุญยฆาตทางการแพทย์เป็นบาปไหมครับบาปจ้า สวดมนต์นั่งสมาธิคนเดียวกับกับแบบกลุ่มได้บุญมากกว่ากันครับแบบคนเดียวได้มากกว่า มีพุทธรูปมีพระรูปหนึ่งบอกว่าเราเกิดมาก็มีบาปแล้วเพราะทำให้มารดาเจ็บปวดมึงมีเจตนาเหรอ กูฝากบอกพระด้วยว่าพระมีเจตนาเหรอ เวลามึงคลอดกันออกมาจากครรภ์มารดาแม่มึงกันทั้งหลายเนี่ยพวกมึงมึงตั้งใจในการทรมานแม่มึงเหรอ เปล่าพระพุทธเจ้าบอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมมึงคลอดออกมาจากท้องพ่อท้องแม่มึงมึงจะบอกว่ามึงมีเจตนาในการเบียดเบียนแม่มึงเหรอไม่ใช่นะ ต้องมีเจตนาในการเบียดเบียนจึงเป็นกรรม ดังนั้นคนพูดว่าแค่คลอดออกมาก็เป็นบาปแล้วเนี่ยอันนี้มั่วมากเลย เขาไม่มีเจตนาโอ้ยตายแล้วสอนยังไงวะเนี่ย เป็นพระมาได้ยังไงเนี่ยไม่ได้ศึกษาหาอะไรเลย สอนมั่วๆซั่วๆไม่ได้มีการศึกษาที่ดีที่ถูกต้องแต่มาบอกแนะนำชาวบ้านแบบผิดๆ เสื้อนะมันมาแล้ว เสื้อนะเสื้อยืด มาแล้วเสื้อยืดสีขาวเสื้อยืดสีดำมาแล้วแต่ขาดโปโล โปโลขาวกับโปโลดำยังไม่มาอาจารย์ก็เลยจะยังไม่ขาย ยังไม่ขายใครทั้งนั้นเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มันหลายรอบอาจารย์ต้องการขายทีเดียวรอบเดียวให้มันจบๆไปไม่งั้นมันขยักขย่องหลายรอบเอาทีเดียวเลยจบ ไม่ต้องมีใครทักมานะกูไม่ขายใครเท่านั้นแหละ ขี้เกียจรอปักตะกร้าทีเดียวปักตะกร้าตอนไหนคือตอนนั้น ไม่ต้องมาถามไม่ต้องมาขอสิทธิพิเศษกูไม่ให้ใครเท่านั้น มันวุ่นวายจัดส่ง รอตะกร้าจบ พูดแล้วผัวไม่ฟังใครเห็นแก่ตัว เออถ้าพูดแล้วมันไม่ฟังวางเลยปล่อยวาง แก้ที่ตัวเองไม่ต้องไปแก้ที่คนอื่น นำอิทธิบาทสี่มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมครับดีเลย ผมเริ่มปฏิบัติแล้วเออ อ่านหนังสือธรรมะยังไงให้ไม่ง่วงแก้ไงมึงนั่งอ่าน นั่งอ่านแล้วง่วงลุกไปเดินแป๊บนึงแล้วกลับมาอ่านใหม่ น้ำมูดเน่าที่แท้จริงพระพุทธเจ้าคืออะไรก็ฉี่นี่แหละ ฉี่เนี่ยเขาไม่ได้กินทั้งฉี่เขาเอาไว้ดองเอาไว้ดองยา คนปัจจุบันก็มาตีความว่าดื่มฉี่ไม่ใช่ฉี่เนี่ย มันมีสรรพคุณในการดองยาอะไรก็ตามเนี่ยไอตัวยาสมุนไพรเนี่ยจะอยู่ได้นานขึ้น แค่นั้นเลยไม่เชื่อลอง แต่เราไม่ต้องเอามากินก็ได้เอาฉี่ใส่โหล แล้วไปเอามาแตงกวาก็ได้ เอาแตงกวาเนี่ยดองลงไปในโถฉี่กับเอาแตงกวาเนี่ยวางไว้เฉยๆลองดูอะไรจะอยู่นานกว่ากัน แล้วลองสังเกตดูว่าจริงไหม จุดประสงค์คือเขาเพื่อรักษายาสมุนไพรแต่เวลาจะฉันทำยังไงก็เอายาสมุนไพรที่ดองไว้ในฉี่เนี่ยไปล้างน้ำ แล้วก็เอายาสมุนไพรน่ะมากินตอนฉันตอนป่วยเอามาฉันตอนป่วย ไม่ใช่ไปดื่มน้ำน้ำฉี่ แต่ถามว่ามันดื่มได้ไหมมันก็ดื่มได้แหละแต่ก็ไม่ใช่เรื่องอะนะที่จะไปดื่ม นั่นมันเป็นยุคที่เขาไม่มียา ในสมัยพุทธกาล สองพัน กว่าปีอะวงการแพทย์มันไม่ได้เจริญรุ่งเรืองมันเป็นยาสมุนไพร เออแล้ววิธีการเก็บรักษายาสมุนไพรดีที่สุดทำยังไงเขาก็เลยเอาไปดองไว้ในฉี่มันเป็นสภาพวิทยาการในยุคยุคอดีตอะที่เขาไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือแบบปัจจุบัน ขอแนวทางการอยู่ร่วมกันของคนที่ไม่ถูกกันในที่ทำงานหน่อยครับ มีวิธีปรุงแต่งจิตยังไงให้ผ่านไปได้ในแต่ละวัน ผมอยากให้น้องๆที่กำลังจะเริ่มงานใหม่ได้ฟังครับ อยู่ร่วมกันทำงานกันหน่อยปรุงแต่งจิตยังไงให้ผ่านไปได้ในแต่ละวันไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลยมีสติอยู่ในปัจจุบันวิธีการเดียวคือมีเมตตาสงสารต่อกันมากๆมีความเมตตาสงสารต่อกันมากๆใช้คุณสมบัติเดียวคือพรหมวิหารสี่มีความเมตตาต่อกัน กรุณาช่วยเหลือซึ่งกันและกันมุทิตาให้กำลังใจและกันแก่กันและกันอุเบกขารู้จักวางเฉยให้เป็นในคำพูดของแต่ละคน เพราะอะไร ถ้าเรามีความไม่พอใจของตัวเองเป็นที่ตั้งเวลาใครพูดอะไรนิดหน่อยเราก็ไม่พอใจแต่ถ้าเราไม่มีตัวเองเป็นที่ตั้งใครพูดอะไรเราก็เฉยๆ จบ ใครวะเนี่ยใส่วิกให้กูไม่เลิกเลยเนี่ย ฮะ ใส่ให้กูไม่เลิกเลยคือมึงจะให้กูมีผมให้ได้ว่างั้นเถอะ
ดังมากอาจารย์
คือใครอ่ะ
เขาเป็น ซี อี โอ แบรนด์อาหารเสริม
ฮะ
เขาเป็น ซี อี โอ แบรนด์อาหารเสริมพลอยเคยซื้อของเขามากี่เรื่อง
อ๋อเป็นซี อี โอแบรนด์อาหารเสริม พี่วาลิศคือใครอะพี่วาลิศ พี่วาลิศ อ๋อจะให้กูมีผม เห็นกูหัวล้านนะนะ จะเอาผมให้กูมีให้ได้อะนะ